นายกิตติพงศ์ศรีสมโพธินะครับ เรียนอยู่คณะสาธารณสุขศาสตร์ครับ สาขา อนามัยชุมชนครับ ครับก็ในส่วนตัวเองแล้วเป็นผู้ริเริ่มออกแบบนะครับ ก็รู้สึกดีใจมากครับ ที่ผลงานเราได้ รางวัลมาครับ ก็มันมีในวิชาเรียนของทางคณะนะครับ มีให้เราทำโครงการเกี่ยวกับอ่าสุขศึกษานะครับ แล้วเราก็ได้แนวคิดว่าเกี่ยวกับบุหรี่ไฟฟ้า แต่ เพื่อนเนี่ยอยากได้ชิ้นงานที่เกี่ยวกับอ่าให้ทุกคนเข้าถึงได้ง่าย ผมเลยเสนอไปเป็นว่าเป็นบอร์ดเกมไหมอะไรประมาณนี้ ไอ้ที่เป็นบอร์ดเกมเนี่ยเรามันจะมีการพบปะครับพบปะกับผู้คนครับมันมี เรียกว่าสัมพันธ์กับคนอื่นด้วยครับ เป็นการติดต่อพูดคุยกัน มันดีกว่าออนไลน์ตรงนี้นะครับ ก่อนการประกวดนะครับ ก็เราก็มีลองทดลองเล่นนะครับ กับกลุ่ม กลุ่มผู้ทดลองครับ ก็ยังพบปัญหาติดขัดบ้างๆเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าเรา แค่เพิ่งพัฒนาครับ ส่วนเราจะไปต่อทางไหนนี่ ก็มีวางแผนไว้เล็กน้อยครับ อย่างเช่น เอาอาจจะเพิ่มความสามารถของการ์ดเพิ่มขึ้น หรือเพิ่ม รูปแบบให้สนุกขึ้นครับ เพื่อจะได้เข้าถึงได้ง่ายกว่านี้ครับ อยากจะบอกว่านะครับ การสูบบุหรี่นะครับ จริงๆผมก็เคยเคยลองนะครับ แต่รู้สึกว่ามันไม่ดีต่อร่างกายมากเลยครับ เคยลองอยู่ช่วงหนึ่งรู้สึกว่าร่างกายเรา เหนื่อยง่าย หอบง่าย หายใจไม่สะดวกนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจว่าเลิกดีกว่าครับ แล้วก็เห็นจากตัวอย่างอย่างพ่อผมเองครับ พ่อผมเองนี่ก็คือเกือบเป็นอ่าอัมพาตครับครึ่งซีก แต่ก็ตัดสินใจเลิกเลยครับ เลิกเด็ดขาดทั้งเหล้าทั้งบุหรี่ตอนทุกวันนี้ก็ทำงานได้ปกตินะครับ เราตามตามพ่อดีกว่า คือเราไม่ไปยุ่งกับพวกนี้ดีกว่า ตอนนั้นก็คงเป็นกลุ่มเพื่อนนะครับ ตั้งแต่สมัยม.ปลายแล้วครับ กลุ่มเพื่อนชักชวนนะครับ แล้วเราก็ด้วยความอยากรู้อยากลองนะ แต่สุดท้ายก็ ไม่ดีจริงๆครับ ได้เดือนสองเดือนนะครับ รู้สึกว่าเริ่มหอบเริ่มไอครับ ก็เลยเลิกเลยครับ ก็หักดิบเลยครับ เห็นพ่อทำได้ครับ เพราะพ่ออันตรายกว่าเลยครับ ตอนนั้นพ่อหักดิบเหมือนกัน พ่อก็รู้สึกทรมานอยู่สักพักหนึ่งนะครับ ก็เลยเลิกเลยตัดสินใจว่าถ้าเรายังตกต่อไปเนี่ย ถ้าเราไปแบบ ชะลอแบบค่อยๆทำเนี้ย ผมว่าผมอาจจะกลับไปอีก ผมตัดสินใจว่าหักดิบเลย จบๆไปเลย ก็ช่วงแรกๆที่เลิกครับ พ่อพ่อเหมือนพ่อบอกว่าพ่อจะหายใจไม่ค่อยออกครับเขาบอกว่ามันเหมือนมันไม่อิ่ม มันไม่บอกไม่อิ่มอะไรสักอย่างนะครับ เหมือนบอกพ่อว่าต้องมาต้องสูดเข้าไปให้มันแสบแล้วเขาจะรู้สึกดีเลยตอนนั้นเขา หยุดปุ๊บทุกอย่างเหมือนมันแสบอย่างเดียวครับ มันตีขึ้น มันร้อน เขาทรมานช่วงหนึ่งครับ ช่วงเดือนสองเดือนจนเขาเลิกหายโอเคทุกวันนี้เขาโอเคครับ ในเพื่อนบางกลุ่มนะครับ เพื่อนบางกลุ่มจริงอาจจะอยากเลิกอยู่แล้วนะครับ แต่เขาแค่ยังไม่มี ไม่มีแรงจูงใจมากพอครับ เราอาจจะใช้ข้อมูลตรงนี้นะครับ เป็นแรงจูงใจให้เขาได้ จริงๆแล้วผมไม่รู้ว่า อ่า คณะสาธารณสุขศาสตร์สาขาชุมชนเนี่ยมันคือจบไปแล้วทำอะไร ผมมาเพิ่งศึกษาได้ตอนม.ปลายเพราะว่าผมอยาก มีไอดอลเป็นหมออนามัยที่บ้านครับคือคือคุณหมอ แกลงชุมชนตลอดครับแกทำนู่นทำนี่ในหมู่บ้านเราให้ดีขึ้นนะครับผมก็เลยว่าอยากเป็นแบบแกผมเลยมาศึกษาว่าต้องเรียนอะไร
อืม
ต้องทำยังไงถึงจะได้เป็นหมออนามัยอย่างแกครับก็เลย ไปเรียนที่คณะสาธารณสุขศาสตร์มนครับถ้าผมจบแล้วนะครับผมก็ เอาจริงผมอยากกลับมาอยู่ที่บ้านครับที่อนามัยที่บ้านครับแล้วก็เริ่มจากจุดเล็กๆครับอย่างเช่นในชุมชนเราเองครับในชุมชนหมู่บ้านเราเนี้ยเอาพัฒนาเรื่องระบบ
อืม
สุขภาพนะครับให้ทุกคนแบบ ดูแลตนเองได้ไม่ต้องป่วยไม่ต้องไข้ครับคือเรายิ่งลดปัจจัยเสี่ยงพวกนี้ เราก็จะป่วยน้อยลงประมาณนี้ครับ